ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ save น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวนะครับ หลังมีบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยส่งจดหมายมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทุกคนว่าเหมาะสมไหมกับเหตุการณ์แบบนี้ เขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางออกเป็นหนี้เป็นสินเยอะนั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนป้านางเนี่ยก็ได้เผยให้พวกเราได้ฟังครับ ในคลิปวิดีโอเนี่ยบอกว่าวันนี้แม่หน่อยอ่านจดหมาย FC แฟนคลับโหทุกคนยังจะเรียกว่า FC แฟนคลับล่ะครับ เพราะว่าส่งจดหมายมาแบบนี้เนี่ยครับทุกคนเหมือนปัญหาที่ตัวเองก่อไว้ แล้วจะมาให้คนอื่นแก้ให้ แบบนี้มันถูกต้องเหรอครับ หรือว่ายังไงทุกคนลองแสดงความคิดเห็นมาดูในส่วนของอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็มองว่าถ้าเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้นะทุกคนถ้าเป็นแฟนคลับน้องจริงๆเนี่ยก็คือมีแต่อยากจะช่วยเหลือน้องครับทุกคน เพราะว่าน้องก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ารักน้องจริงเนี่ยอุ้มอิ้มมองว่าไม่สมควรทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังทางด้านป้านางครับทุกคนได้มีการออกมาพูดนะครับ ผ่านสื่อโซเชียลนะครับ ให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันครับป้านางเผยแบบนี้นะครับ
วันนี้แม่หน่อยอ่านจดหมายของ FC มีส่งเป็นจดหมายมาเลยเด้ค่ะ เขียนเป็นจดหมายส่งมาเลย ก็บ่เข้าใจคือกันบ่รู้คือกันว่าเพิ่นคิดจั่งใดจั่งซี้นะ ค่ะ ก็คือเป็นจดหมาย FC เพิ่นเป็นหนี้เป็นสินหลาย เพิ่นบ่มีทางออก เพิ่นว่า ขอความช่วยเหลือจากแม่หน่อยกับอีหล่าค่ะ เขียนเป็นจดหมายมาเลยนะ แล้วก็บอกว่าเป็น FC ตัวจริง ไม่ได้มาหลอกลวง <laughs> บ่ได้มาหลอกลวง แต่ว่ามันบ่แม่นไง มันบ่แม่นไงบ่ได้มาหลอกลวงเข้าใจอยู่ว่าบ่ได้มาหลอกลวงนะคะ มีชื่อที่อยู่ทุกอย่างเรียบร้อยครบ อยู่หม้องใดหม้องใดนะ เขียนเป็นจดหมายส่งเหมือนเขียนจดหมายรักเลยนะคะนี่ๆๆๆๆมูลทุกมื้อจั่งซี้นะ แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะคะ อยากบอกให้เข้าใจถึงขั้นเขียนจดหมายมา เพิ่นเป็นหนี้เป็นสินนะคะ เพิ่นอยากให้ช่วยเพิ่นว่า FC คิดยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ
ครับทุกคนก็ ก็คงอยากจะนะครับ ให้แม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยช่วยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มมองว่า อันนี้ถ้าเป็น FC แฟนคลับของน้องจริงๆเนาะชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยเรามองว่าการขอความช่วยเหลือแบบนี้นะครับน่าจะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เขา บริหารตรงนี้โดยตรงดีกว่าไหมบริหารหนี้สินอะไรต่างๆก็ว่ากันไปกับทางรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมิมมองว่าน่าจะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยนั้นมากกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าน้องเป็นศิลปินคนหนึ่งตัวเล็กๆที่ หาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับแล้วก็หลากหลายชีวิตมากที่น้องต้องดูแลไม่ใช่แค่ครอบครัวนะครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็โอ้โหมีภาระมากมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านผ่อนรถนะครับทุกคนหรือแม้กระทั่งเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของน้องเองครับทุกคนคือน้องมีภาระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าไม่เกี่ยวกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยอันนี้มันเหมือนเป็นปัญหาที่ เขาได้ก่อไว้แล้วก็จะมาให้น้องแก้ปัญหาให้อันนี้อุ้มอิ้มก็มองว่าเกินไปนะทุกคนหนึ่งรอบที่แล้วก็จะมีแบบขับรถมาที่บ้านเลยใช่ไหมครับจะเอาบัตรประชาชนเนี่ย มาไว้กับแม่หน่อย แล้วก็ ให้มายืมเงินเพื่อที่จะไปสร้างบ้านของตัวเองทั้งที่บ้านของน้องก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคนก็โอ้โหอุ้มอิ้มมองว่าก็อันเนี้ย เป็นอะไรที่ต้องเซฟอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะและ อุ้มอิ้มเชื่อว่านะครับคือ แม่หน่อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกเนี่ย เขาอยากช่วยทุกคนนั่นแหละครับแต่ทีเนี้ยต้องดูในความเหมาะสมด้วยว่าคุณมีปัญหาอะไรถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณแบบโอ้โห แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเอาจริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเป็นแค่นักร้องคนหนึ่งอะที่น้องเป็นคนที่ต้องหาเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆน่ะไม่ใช่ว่าจะมาแบกรับปัญหาของ FC แฟนคลับอย่างเงี้ยถูกไหมครับนะอันนี้อุ้มก็มองว่ามันไม่ได้make sense เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแฟนคลับของน้องจริงๆนะครับอุ้มอิ้มแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเป็นหนี้ก็ต้องไปหา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การเป็นหนี้อันนั้นเขาก็น่าจะช่วยคุณได้นะครับทุกคนแบ่งเบาภาระคุณได้หรือเข้าไปหาทางหน่วยรัฐเลยนะเพื่อเขาจะได้แบบประนีประนอมหนี้สินอะไรต่างๆก็ว่ากันไปอันนี้อุ้มว่าไม่ใช่แฟนคลับไม่ใช่คนที่รักน้องจริงๆอ่ะถ้าคนที่รักน้องจริงๆจะไม่หาปัญหามาให้น้องเนาะทุกคนอันนี้ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันไหมลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยแต่เกือบ 100% นะครับทุกคนมีความคิดเห็นแบบเซฟอุ๋งอิ๋งหมดแล้วก็ครอบครัวหมดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่รักน้อง เขาก็มีแต่เอาสิ่งของมาให้น้องอ่ะแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้แบบว่าหาปัญหาอะไรมาแบบนี้นะทุกคนซึ่ง อันนี้ป้านางเนาะก็ได้พูดเอาไว้นะครับทุกคนโอ้โหถึงขั้นว่าส่งจดหมายมามีที่อยู่อะไรต่างๆนะครับทุกคนออกมาแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นบอกว่า ป้านางบอกว่าก็มีบ่อยนะที่มาแบบมาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เนาะแล้วก็อยากให้ บ้านแม่หน่อยรั้วเสร็จเร็วๆนะทุกคนเนาะแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันอันนี้แค่ส่งจดหมายมานะก็ถือว่าเรายัง อ่านแต่ว่าไม่ได้มาตัวเป็นๆเราก็ยังแบบคิดวิเคราะห์ได้นะครับ น้องก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องมีจิตใจอยากจะช่วยเหลือทุกคนแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบริบทมันจะตรงกับสิ่งที่น้องต้องไปช่วยไหมอันนี้ก็ว่ากันไปตามวาระ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอย่างที่น้องไปช่วยเหลือคนเนี่ยประมูลตุ๊กตาอันนี้คืออุ๋งอิ๋งคือช่วยโดยส่วนรวมนะครับน้องช่วยส่วนรวมถ้าจะให้ไปช่วยเป็นเจาะเจาะเจาะแบบนี้เชื่อว่าช่วยเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับทุกคนอันเนี้ยเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับน้องก็แล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณป้านางด้วยที่มีการอัปเดตเนาะข่าวสาร ทีมงานหลังบ้านต่างๆนะครับให้กับพวกเราเนาะได้ดูกันนะครับ นะป้านางก็ได้ออกมานะครับบอกพวกเราเนาะผ่านสื่อโซเชียลนะครับเนาะอ่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day ใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ support ผลงานน้องไปครับทุกคนส่วน ในเรื่องของปัญหาชีวิตต่างๆอุ้มมองว่าเราก็ต้องจัดการแก้ไขของเราเองนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดเนาะอย่าไปรบกวนน้องเลยเนาะทุกคนคิดเห็นเหมือนอุ้มไหมคอมเมนต์มาได้วันนี้คนส่งมาให้ดูเยอะมากเลยอุ้มก็คงจะได้แค่ให้กำลังใจแม่หน่อยนั่นแหละนะทุกคนอาจจะเกี่ยวพันกับที่แม่หน่อยได้มีการโพสต์ออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือเปล่าอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยอันนี้อุ้มคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าแม่หน่อยจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยโพสต์อะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ